วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2564 วันแม่แห่งชาตินะครับ ที่บริเวณแปลงผักของโรงเรียนนะครับ วันนี้ทีมทหารช่างได้ทำการ ติดตั้งสปริงเกอร์บริเวณแปลงผักของโรงเรียน ทั้งหมด 24 จุดนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในภาคเช้าก่อนที่จะแวะ รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ขอบคุณทีมทหารช่างจากร.3 พัน.1 จังหวัดทหารบกสกลนครครับ